สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องโชคดีดอน ยูทูบ นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ พบกันวันนี้ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ จะมาสรุปให้ฟังเกี่ยวกับการเยียวยา ห้าพัน จ่ายเป็นเงินสด นั้นช่วงนี้เป็นเรื่องจริงหรือยัง หรือว่าเป็นข่าวปลอมข่าวลือ เราก็จะสรุปให้ฟังเลยนะครับ ตามที่ท่านผู้ชมได้เห็นทางโซเชียลต่างๆ เขาได้มีการโพสต์แชร์ว่าต้นเดือนมิถุนายนนี้จะมีการเคาะวันจ่ายเงินเยียวยา ห้าพัน จ่ายเป็นเงินสด ก็จะเคาะในที่ประชุมครม.ในต้นเดือนนี่แหละนะครับทำนองนั้นนะครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมไปเห็นที่ไหน ก็อย่าไปสนใจเลยนะครับ มันไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ มันไม่ใช่เรื่องจริงทำไมจึงไม่ใช่เรื่องจริง ก็เพราะว่าเรื่องนี้รัฐบาลไม่ได้พูดถึง ยังไม่ได้พูดเรื่องเยียวยาใหม่นะครับ ซึ่งเรื่องจริงเราติดตามมาโดยตลอด ถ้าหากว่ามันจะมีเรื่องเสนอให้ที่ประชุมครม.พิจารณาอนุมัติจ่าย ห้าพัน เยียวยาเป็นเงินสด และเคาะวันจ่ายนั้น เราก็รู้เหมือนกัน ถ้ามันจะมีจริงเรารู้เลย เราเสนอไปนานแล้ว เราเสนอท่านผู้ชมผู้ฟังทางบ้านให้ได้รู้แล้วว่า ก่อนมันจะมีการเสนอเข้าที่ประชุมครม.นั้น เขามีกระบวนการทำตั้งหลายขั้นตอน เช่นประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจ ช่วงโควิด สิบเก้า ระบาด เขาก็จะประชุมกันก่อน เมื่อประชุมเสร็จแล้วเขาก็เห็นชอบให้มีการเยียวยาและมอบหมายให้หน่วยงานที่ที่เกี่ยวข้องไปดำเนินการทำรายละเอียดออกมา พอทำรายละเอียดออกมาแล้ว หน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่จะทำการเยียวยานั้น เขาก็เสนอมาตรการที่ถูกมอบหมายให้ไปทำมานี้ ให้คณะกรรมการก่อนกองโครงการการใช้เงินกู้พิจารณา เมื่อคณะกรรมการกลั่นกรองโครงการการใช้เงินกู้ได้พิจารณาอย่างถูกต้องและเหมาะสมรอบคอบแล้ว คณะกรรมการกลั่นกรองโครงการการใช้เงินกู้เห็นด้วยเห็นชอบด้วย ขั้นตอนต่อไปจึงจะเป็นการเสนอเข้าที่ประชุมครม.และเมื่อครม.อนุมัติแล้วจึงจะได้กำหนดวันจ่ายและวิธีการจ่ายต่อไป ขั้นตอนที่จะเสนอเข้าครม.มันมีดังที่เราดังที่เราเล่ามานี้ครับ จึงจะเป็นเรื่องจริง แต่ในสื่อสังคมโซเชียลออนไลน์ที่มีการโพสต์การแชร์กัน ไม่ได้กล่าวถึงเลยว่าเขาประชุมสบสกันตอนไหน ศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจโควิด สิบเก้า นะเขาประชุมกันตอนไหนเขามอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปทำขั้นตอนรายละเอียดเกี่ยวกับจะเยียวยาเงินสด ห้าพัน มาหรืออย่างแหล่งเงินเอาจากไหนไม่เห็นพูดเลยนะแล้วหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเอามาเสนอคณะกรรมการกลั่นกรองโครงการการใช้เงินกู้วันที่เท่าไหร่ก็ไม่วันที่เท่าไหร่ก็ไม่มีบอกนะครับ มีแต่บอกว่าต้นเดือนมิถุนายนเสนอครม.เคาะวันจ่าย อย่างนั้นไม่มีมูลความจริงนะครับ ไม่มีมูลความจริงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทางบ้านได้พิจารณาและมีวิจารณญาณในการรับชม หากท่านไปชม ข้อมูลข่าวสารที่ไม่ถูกต้องท่านก็อารมณ์เสียในวันต่อๆไปเพราะมันไม่ใช่เรื่องจริง ถ้าอยากจะฟังเรื่องจริงก็ต้องรอฟังจากช่องโชคดีดอน ยูทูบ ถ้ามีข่าวจริงเป็นประโยชน์ต่อท่านอย่างแน่นอนเมื่อไหร่เราจะเอามาเสนอให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทางบ้านได้รับรู้รับทราบทันทีนะครับสำหรับวันนี้พอจะสรุปได้ว่าเยียวยา ห้าพัน จ่ายเป็นเงินสดนั้นตอนนี้ยังไม่มีครับ ส่วนในอนาคต ถ้ามีเราจะนำมาเสนอให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้รับรู้รับทราบอย่างเป็นทางการทันที คลิปนี้นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ